สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้เราพามาที่ Hanover เยอรมันนะครับ มาที่งาน EUHA ปีที่ หกสิบหก นะครับ เป็นงาน EUHA เป็นงานเกี่ยวกับเอ่อ Acoustician ก็คือเทคโนโลยีทั้งหมดที่เป็น รุ่นใหม่ของทั้งโลกเนี่ยจะมารวมกันที่นี่นะครับ ไม่ว่าเครื่องช่วยฟัง เครื่องตรวจการได้ยิน Ear Mould ทุกอย่างนะครับ ก็ วันนี้พามาดูงานให้ฟ้า เป็นไกด์เข้าไปในงานนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เราก็มาดูกันนะคะว่าปีนี้มีอะไรใหม่ๆมาให้เราได้ดูกันบ้าง อย่าง อันนี้ เป็นเครื่องช่วยฟังที่เปิดตัวมาใหม่ S-Rig นี่ก็คือ Moment Shear นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเครื่องที่แบบมีดีไซน์ใหม่สวยงามมากขึ้น มีไมโครโฟนตัวใหม่ทำงานกับเสียงได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นเครื่อง rechargeable ที่สามารถชาร์จไฟ พอชาร์จเสร็จแล้วก็ใส่หูใช้ได้เลย ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนถ่านให้แบบยุ่งยากสำหรับคนที่ต้องใช้ฟังนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยี Zero Delay หรือที่เราเรียกว่า Clear Sound ตัวนี้มันก็จะทำให้คุณภาพของเสียงอ่ะในการฟังเสียงจากเครื่องช่วยฟังอ่ะเสียงเป็นธรรมชาติมากขึ้น การที่ delay น้อยลงอ่ะทำให้เรารู้สึกฟังแล้วอ่ะเอโคน้อยลงเสียงจากลำโพงเป็น robot อย่างเงี้ยก็จะน้อยลงทำให้คนไข้ปรับตัวในการใช้เครื่องช่วยฟังอ่ะได้ดีขึ้น นะคะ อย่างที่ Widex บอกก็คือ Sound Like Nature อันนี้ก็จะเป็น accessory ใหม่ๆของ Widex นะคะ อันแรกเลยแผ่นชาร์จสำหรับเครื่อง rechargeable นี่คือ size sizing ตัวจริงของเครื่องช่วยฟังดูขนาดนะคะ นี้วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยก็คือแค่เอาเครื่องใช้เสร็จเสียบลงไปแค่นี้หนึ่งชั่วโมงก็คือชาร์จเสร็จ
อืม
ที วี Play นะคะก็เอาไว้สตรีมมิ่งเสียงจากเครื่องช่วยฟังกับโทรทัศน์นะคะ ตัวนี้ก็ได้รางวัลดีไซน์ สวยมาก อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย Coming to Thailand soon เป็นตัว Sound Assist นะคะ ก็จะเอาไว้เป็นไมโครโฟนชิปก็ได้ เอาไว้เวลาเด็กเรียนหนังสือ หรือว่าประชุม ถ้าเราประชุมโต๊ะใหญ่ๆ เราก็สามารถมาวางไว้ตรงกลางโต๊ะได้ แล้วก็สามารถ รับเสียงแล้วก็เข้าไปที่เครื่องช่วยฟังได้ นอกจากนั้นก็คือจะมีเป็นรีโมทได้เพิ่มเสียงลดเสียงทำได้ทุกอย่างเป็นตัวรับสัญญาณ เอฟ เอ็ม ก็ได้ อันนี้ก็เป็นบูธแรกเลยที่เจอเหมือนเป็นเอ่อ lifestyle sound room ก็คือเขาจะมีเหมือนแบบ Kima A Kima B แล้วก็ใส่เครื่องช่วยฟังไว้ แล้วก็สาธิตแบบเป็น real time เลยว่า ถ้ามีเสียงรบกวนจากทิศทางแต่ละทิศทาง แล้วมีเสียงพูดเข้ามา เครื่องช่วยฟังแบบ A ทำงานด้วยฟีเจอร์นี้เราจะได้ยินเสียงแบบไหน แล้วเราก็สามารถสวิชได้ว่าโอเค แล้วเราจะฟังแบบ B เสียงจะเป็นยังไง ให้แบบเราได้ฟังเราได้รู้ถึงฟีเจอร์ของเครื่องแต่ละอันว่ามันทำงานยังไง แตกต่างผลออกมาเสียงเป็นยังไง เสียงชัดชัดเจนงานนี้มีทุกอย่างจริงๆค่ะ นี่ Hearing Glasses เครื่องช่วยฟังแบบแว่นที่เราเจอแต่ในหนังสือกัน แต่เป็นเหมือนเป็นของแบบเป็น bone conduction เนาะ แล้วก็ใส่ไปที่ขาแว่น ปรับ volume ได้ ก็งานนี้มีเครื่องช่วยฟังหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เต็มไปหมดทุกยี่ห้อมารวมอยู่ในนี้เลยใช่ไหมคะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าแต่ละยี่ห้อเขาก็จะมีเทคโนโลยีมีคอนเซ็ปต์ของตัวเอง อย่างวันนี้จากที่ดูเนี่ยของ C-Sound อย่างเงี้ยเขาก็เหมือนจะเน้นว่า speed stability ในการจับเสียงคำพูด เน้นฟังคำพูดชัดๆ หรืออย่างพอไปทาง Widex อย่างเงี้ย Widex เขาก็จะเน้นเหมือนในเรื่องเสียงที่เป็นธรรมชาติ natural ปรับตัวในการใช้เครื่องช่วยฟังได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปทางแบรนด์ของ Oticon อย่างเงี้ยเขาก็จะเน้นเรื่องของการทำงานของสมอง ว่าเสียงเข้าไปกระตุ้นสมองส่วนไหนได้แบบเหมือนธรรมชาติกับคนที่ไม่ได้ใส่เครื่องมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบต้องใช้ความเครียด effort ในการฟังให้น้อยที่สุดในการในการฟังเสียงของแต่ละคนเวลาที่มีปัญหาการได้ยินและในงานนี้นะคะ เราก็มีแบตเตอรี่ด้วย แบตเตอรี่ของที่นี่นะคะ ก็คือเขาการันตีว่าใช้ได้ยาวนานที่สุดในตลาดเลย คือมีการพิสูจแล้วจากการทดลองในห้องวิจัยนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เราก็มาใช้ในแบตเตอรี่ของ Widex แล้วก็ DearHearing ของเราด้วยค่ะ ข้างหลังนี้นะคะ เก้าอี้ใหญ่ ๆ นี้ อันนี้ก็คือเป็นบูธเหมือนที่ขาย service นะคะ ว่าเวลาที่คนไข้ของเราอ่ะซื้อเครื่องช่วยฟังใช่ไหมแล้วเขาอ่ะก็คือจะเป็น service ตรงกลางที่จะไปดีลกับ insurance ประกัน หรือว่ารัฐบาลให้ในการเบิกเงินเคลมเงินค่าเครื่องช่วยฟังคืนให้ แล้วก็มีธุรกิจประเภทนี้เกี่ยวกับการได้ยินด้วย ที่บอกว่ามีทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการได้ยิน นอกจากเรื่องเครื่องแล้วก็มีแหนังสือทั้งหมดเลยที่เราใช้อ่านทั้งตอนเรียนหรือว่าอัปเดตความรู้เรื่อง
โอเค จบวันแล้ว ห้าโมงเย็นนะครับมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปทุกบูธฟังทุกแบรนด์นะครับ
ค่ะ ตั้งแต่เช้า ใช่
ว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีอะไรดีบ้างนะครับ แล้วก็เอ่ออยากให้ให้เพื่อนๆทุกคนเอ่อเพื่อนพี่น้อง audiologist เนี่ยได้ได้เห็นว่าเออในในในโลกเราเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง มีเครื่องในในในแฟร์ที่เขาใหญ่ๆจริงๆเนี่ยอ่าเป็นยังไงนะครับเอ่อจุดมุ่งหมายของผมเนี่ยผมก็อยากจะให้แบบ เอ่อน้องๆ หรือว่าทุกคนได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราสามารถทำให้เมืองไทยอ่ะเป็น hub แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ
จริงๆแล้วคือเราเราเคยมาแต่งานของเราใช่ไหมคะพอเราออกมาข้างนอกโอเคจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องของเครื่องช่วยฟังเครื่องตรวจด้วยซ้ำมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างมากเลยที่แบบอยู่ในอุตสาหกรรมของเครื่องช่วยฟังของเรื่องการได้ยินนี้
ใช่ อืม ใช่ เขาบอกว่ามีประมาณ ห้าพัน คนนะที่มามางานนี้เนี่ย เพื่อที่จะเอ่อมีความมุ่งหมายอย่างเดียว คือช่วยทำให้คนได้ยิน
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่า mission ที่ค่อนข้างแบบใหญ่มากที่คิดว่า engineer หลายๆ คนเป็นพันๆคนที่เขา เอ่อทำงานทุกวันเพื่อสร้าง solution ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ให้ให้ผู้ผู้เอ่อเขาเรียกผู้ผู้พิการอ่าได้ได้ยินอีกครั้งนะครับ ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีก็ เอ่อก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณมากที่อ่าอ่าดูจนจบ
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ